ถ้าสุดท้ายประธานสภาไม่ใช่ก้าวไกลเมื่อไหร่โอกาสที่สุดท้ายจะจับมือกันปุ๊บ
แตกทันทีแล้วครับแตกทันทีแล้วครับ
แตกทันทีเลยอาจารย์มองอย่างนั้น
เพราะว่าพรรคเพื่อไทย นะฮะจากผลของการเลือกตั้งนั้นอาจจะผิดหวังที่ไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งนะทั้งทั้งที่ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยคาดกันว่าเพื่อไทยจะมาอันดับหนึ่ง
อืม
นะทีนี้พอไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้แพ้อันดับหนึ่งจริงๆสักเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะ ต่อรองได้ในหลายเรื่องนะ
อืม
ครับ
นะแต่ในเวลาในเวลาเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ เพื่อไทย ก็คงต้องรู้นะว่าคนระแวงอยู่
อืม
ว่าเพื่อไทยเนี่ยอาจจะมี ดีในแง่ของการที่ว่า ท่านทักษิณจะกลับบ้านนะ
ครับ
นะ อาจจะเอาเรื่องนี้มามามาเป็นหลักในแง่ของการดำเนินงานการเมืองนะ
อืม
อื
ครับ
ทำให้ตอนแรกสุดเนี่ย
ม
คนมองว่า เพื่อไทยนี่เล่นเกมกับ ก้าวไกล เพื่อหวังที่จะให้แตกกันแล้วก็ได้ไปรวมกับพลังประชารัฐ
อืม
ได้ชู คุณ
ประวิตร
ได้ชูคุณประวิตรขึ้นเป็นนายก
ครับ
แต่รู้สึกว่าเกมนั้นเนี่ย เอาเข้าจริงๆเนี่ย มันก็แป๊กนะ
ครับ
อืมแต่แล้วต่อมาเนี่ยนะฮะ เอ่อ ก็ได้เห็นเอ่อ ก็จากนั้นก็อาจจะคิดเกมใหม่ก็คือเอาเพื่อไทยขึ้นมาเป็นนายกเองอะ
อืม
นะแต่ว่าก็นี่แหละ ในที่สุดก็ผมว่าเพื่อไทยเองก็ต้องเจอกับเขาเรียกว่า แรงบีบจาก ฝ่ายฝ่ายฝ่ายประชาธิปไตยอะนะ
มวลชน ครับ
เพราะฉะนั้นเราได้เห็นแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆไอ้เรื่องที่อาจจะดูเรื่องน่ารักน่าเอ็นดูอย่างคดีมดดำเงี้ย
อืม
นะเพราะว่าอย่างคุณสุชาตินี่ถูกเป็นตัววางไว้ว่าเนี่ยจะเป็นตัวพลิกเกมของเพื่อไทย
อืม
ไปมาคุณสุชาติก็ก็ ถอนสมอนะฮะอืมนี่นี่ก็เป็นแรงบีบเหมือนกันนะ
คุณสุชาติถอนสมอนี่คือยังไงนะอาจารย์
ครับ อาอาจารย์มั่นใจว่าคุณสุชาติไม่เอาแล้วแน่นอน
คือไม่ไม่รับเป็นตัว ตัวที่ถูกกำหนดไงฮะ
อ๋อไม่น่าจะรับใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ก็ชัดเจนแล้วว่าไม่รับหรอกครับ
อื
เพราะนั้นวันนี้เราถึงได้ข่าวใหม่ว่า
มครับ
เอ่อเพื่อไทยเปลี่ยนเกมอีกแล้ว
แล้วจะเป็นใครฮะถ้าไม่ใช่คุณสุชาติ
ข่าวใหม่คืออะไรคะอาจารย์
ก็ก็หันหันมาว่าจะไปสนับสนุนคุณวันนอร์ซะเนี่ย
อ่าข่าวตรงกันนะสิ
อืมเพราะมองว่ายังไงประชาชาติก็พวกเดียวกัน
อ่าไม่ใช่ฮะคือจะต้องเอาชนะก้าวไกลให้ได้อะ
อืม
แล้วถ้าเป็นอาจารย์วันนอร์จะชนะก้าวไกลยังไงคะ
ก็ก็คือเขาเป็นฝ่ายกำหนดไงไม่ใช่ก้าวไกลกำหนด
อืม
อืม
ครับฮะ คืออย่างน้อยๆอย่างน้อยๆก็ไม่ใช่ของก้าวไกลอ่ะแต่ลดทางแต่
อ่าอย่างน้อยสุดก็คือเพื่อไทยเป็นคนกำหนดว่าใครได้เป็นประธานสภา
อืมอืมฮะเพราะฉะนั้น
อืมอืมแปลว่าอาจารย์มองว่าน่าจะออกหน้านี้เป็นคนกลางแล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องอาจารย์วันนอร์มีมูล
ไม่ใช่หน้าไม่ใช่ออกหน้านี้มันไม่ออกเรามันจะออกหน้าเดิมนั่นแหละก็คือก้าวไกลเป็นฝ่ายกำหนด
อืม ฮะ
ก้าวไกลเป็นฝ่าย
ในความเชื่อผมนะ
ครับ
ว่าก้าวไกลคงได้เป็นฝ่ายกำหนดอ่ะเพราะว่า สิ่งแวดล้อมที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันบีบฝ่ายอื่นทั้งนั้นน่ะ
อืมฮะ
ขยับไปอย่างอื่นเนี่ยลำบาก
ครับ
แล้วถ้าเป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ยจะลดความร้อนแรงที่คน
ไม่ไม่ต้องเป็นไม่ต้องสมมติละครับไม่ได้เป็นละครับ
ไม่ได้เป็น
เพราะอาจารย์วันนอร์ปฏิเสธเองอ่ะ
อืม
อ๋อ
อืมฮะแล้ว
อ่าแล้วยัง
อย่าสมมุติเรื่องที่ไม่เป็นแน่ๆเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าโดยส่วนตัวอาจารย์สุขุมยังเชื่อว่าประธานสภาจะเป็นของก้าวไกล
ครับ
อืมจะเป็นคุณปฏิพัฒน์อยู่
อ๋อ
ครับ
อืมยังเชื่อแบบนั้นอาจารย์ที่ที่มันออกมารูปแบบต้องลุ้นกันจนแทบจะใกล้วินาทีสุดท้ายแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่ามันเป็นเพราะว่ามี hidden agenda มีลับลวงพรางซ่อนอยู่หรือเป็นเพราะว่าผลการเลือกตั้งรอบนี้มันไม่เป็นปกติแล้วพรรคที่หนึ่งที่สองตัดสินใจมาจับมือกันเองมันเป็นเพราะเหตุผลอะไรครับอาจารย์
ผมว่าเป็นเพราะเพื่อไทยมันเปลี่ยนเกมตลอดนะครับ
มีลับลวงพรางตลอด
อ่าครับไม่ไม่ใช่รับลวงพรางอ่ะนะเอาว่าเป็นที่ไม่น่าวางใจอ่ะ
อืม ครับจริงไหมครับอาจารย์
เออตอนนี้มันเป็นกระแสค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเรื่องเรื่องความไม่ไว้วางใจในเพื่อไทยอย่างเงี้ยเพื่อไทยควรจะต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงเพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
เออ ฮะ
ก็ทำให้ชัดเจนสิครับ
คะอาจารย์
อืม
แต่เราก็ต้อง
ด้วยการ
เช่นยังไงคะ
ยอมรับความจริงว่าเป็นอย่างที่คุณหมอชลน่านว่าคือในเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
มันมีสองส่วนผสมกันนะ
อืม
อืม
คนรุ่นใหม่คนรุ่นเก่าอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
ครับ
คนรุ่นเก่าก็ยังอยากเล่นการเมืองแบบชนิดที่ว่าพอเลือกตั้งเสร็จประชาชนไม่ต้องยุ่ง
อืม
เป็นเรื่องของพวกข้าพเจ้าจะวางเกมกันเอง
อืม
นะเพราะนั้นในอดีตเนี่ยมันถึงเคยเห็นพรรคสิบแปดเสียงก็ได้เป็นนายกก็มี
อืม
พอเลือกตั้งเสร็จแล้วประชาชนก็กลับไปทำมาหากินไม่ต้องยุ่งแต่วันนี้นี่ประชาชนตามตลอดนะครับ
อืม
กระแสของของมวลชนนี่มันมันมันทำให้การเมืองเนี่ย
อาจารย์
วันนี้เนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมขอมีส่วนร่วมนะครับ
อืมอืมค่ะค่ะ แปดพรรคร่วมอาจารย์มองว่ายังเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลต่อได้ไหมคะ
ก็ก็ดู วันพรุ่งนี้ฮะ ถ้าถ้ามีการเลือกประธานสภาแล้วเป็นไปตามที่แปดพรรคนี่เคยเคยกำหนดกันไว้ก็คือก้าวไกลเป็นคนกำหนดตัวประธานสภาเนี่ยถ้ามันผ่านตรงนี้ไปก็มันมันก็ยังไปลื่นอยู่
คือคือมีคือมีคนวิเคราะห์กันว่าถ้าสุดท้ายประธานสภาเป็นของก้าวไกลยังไงแปดพรรคร่วมก็ต้องจับมือกันไปได้แต่ถ้าสุดท้ายประธานสภาไม่ใช่ก้าวไกลเมื่อไหร่โอกาสที่สุดท้ายจะจับมือกันปุ๊บ
ครับ แตกทันทีแล้วครับแตกทันทีแล้วครับ
แตกทันทีเลยอาจารย์มองอย่างนั้นเพราะฉะนั้นประธานสภาสำคัญมากๆพรุ่งนี้สี่กรกฎาคม
ครับ ใช่ครับ